แบบไหนที่เรียกว่าบาปแม่โบแวนด้าลงคลิปกินต้มอึ่งไข่โดนโซเชียลทักแรงทำบาปถึงขั้นขอเลิกติดตามเจอซัดถามกลับแล้วกินไข่อย่างอื่นบาปหรือเปล่า
ได้มาตัวใหญ่มาก ไข่เยอะมากนะคะ เป็นอาหารที่แบบว่าหากินยากมากนะ
นับว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังในวงการบันเทิงนะคะที่แทบจะไม่เคยมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นเลยสำหรับแม่โบแวนด้าคุณแม่ลูกสองสุดสวยที่ล่าสุดก็ได้เกิดเป็นประเด็นดราม่าจนได้เมื่อทางแม่โบได้ลิ้มลองเมนูเด็ดเปิบแซบนั่นก็คือโชว์กินเมนูต้มอึ่งไข่ซึ่งเป็นเมนูเด็ดของใครหลายๆคนโดยเป็นการนำอึ่งที่มีไข่อยู่เต็มตัวมาปรุงอาหารซึ่งเป็นเมนูหากินยากที่กินกันทั่วบ้านทั่วเมืองและกิโลกรัมก็ยังมีราคาแพงอีกด้วยงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆและชาวเน็ตต่างพากันบอกว่าน่ากินมากดูแซ่บกันสุดๆ โดยในคลิปดังกล่าวแม่โบก็ได้ทำการรีวิวสุดแซ่บพร้อมกับบอกได้ว่าได้อึ่งไข่มาแล้วน่ากินมากๆเป็นการต้มมะขามซึ่งเป็นเมนูที่หากินยากพร้อมกับกินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วแต่หลังจากที่ได้มีการโชว์กินเมนูสุดแซ่บก็กลับกลายเป็นดราม่าไปซะแล้ว
ได้มาตัวใหญ่มาก ไข่เยอะมากนะคะ เป็นอาหารที่แบบว่าหากินยากมากนะ หากินยากมากนะทุกคน เดี๋ยวมาลองกัน ไข่ดิ ก็จะจิ้มแจ่วนี้นะคะ ไว้น้ำลายไหลยายน้อยทำให้นะคะ จะเป็นต้มมะขาม
พอหลังจากที่คลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้ไม่นานก็ได้มีชาวเน็ตบางกลุ่มเข้ามาสาดคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์โผล่เข้ามาให้แม่โบได้ปวดหัวกันอีกแล้วพอได้มีคอมเมนต์จากโลกโซเชียลที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการกินต้มอึ่งไข่ได้รีบเข้ามาคอมเมนต์ติงแม่โบแวนด้าว่าไม่ควรนำอึ่งไข่มาทำอาหารเพราะมองว่าเป็นการทำร้ายสัตว์หรือแม้แต่บอกว่าแม่โบไม่กลัวบาปหรอเอาท้องแก่ไข่เต็มท้องมาจับกินไม่มีอะไรกินแล้วหรอเขาท้องอยู่ไปจับมากินทำไมสงสารน้องเขามีไข่ด้วยกินอย่างอื่นดีๆไหมขนาดถึงขั้นที่ว่าขอ unfollow เพราะโพสต์นี้กันเลยทีเดียวซึ่งแม่โบก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์ด้วยว่ายินดีค่ะงานนี้หลายคนที่ได้เห็นดราม่าของแม่โบแล้วก็ได้เข้าไปคอมเมนต์แตกเป็นสองฝั่งซึ่งในทิศทางคอมเมนต์ส่วนใหญ่มองไปเสียงเดียวกันว่าไม่ควรที่จะเป็นดราม่ากับการกินของคนอื่นและก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นบาปด้วยถ้ายังจะกินเนื้อสัตว์กันอยู่ก็ไม่ว่าจะสัตว์แบบไหนมันก็มีชีวิตทั้งนั้นโดยได้มีคอมเมนต์ที่ช่วยดันดราม่าดังกล่าวอาทิเช่นอย่าดราม่ากับการกินอาหารของใครเลยถ้ายังกินเนื้อสัตว์กันอยู่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์แบบไหนมันก็มีชีวิตทั้งนั้นถ้าตัวเองไม่ชอบกินก็กดข้ามผ่านไปดีกว่าจะมาเม้นบาปทำไมเมื่อก่อนเคยกินแต่พอได้เห็นตอนทำแล้วก็เลยไม่กล้ากินพวกที่ดราม่ากินอึ่งไข่นี่คุณโบก็บอกแล้วว่าถ้าไม่สบายใจก็เลื่อนผ่านได้จะเลิกติดตามก็เลิกไปค่ะไม่ต้องมาบอกหรอกคนเราก็กินกันทั้งนั้นมันคืออาหารค่ะคนชอบก็อร่อยคนไม่ชอบก็ไม่ต้องกินแต่ชาวบ้านตาดำๆเขาไม่มีเงินซื้อเนื้อสัตว์แต่เขาหาอึ่งได้จากท้องนามันคืออาหารของครอบครัวเขาค่ะ ชอบแม่โบมากค่ะน่ารักมากเป็นอาหารชั้นยอดเลยเขากินมาพันๆปีแล้วดิฉันยังอยากกินเลยแต่ไม่มีขายพวกที่ดราม่าเวอร์ทำเป็นดัดจริตตัวคุณไม่มีปัญญาหาทานมากกว่าอย่าทำเป็นโลกสวยจริงๆแล้วคุณคงเคยกินแต่ไม่กล้าโชว์กลัวเขาคิดว่าเป็นคนบ้านนอกหรอคะอยากโชว์กินแต่ไข่คาเวียร์ว่างั้นคุณโบสุดยอดไปเลยค่ะกล้าหาญน่ารักที่สุดคนที่ดราม่าคุณอย่าไปหาทานสัตว์ทุกชนิดนะคะแม้แต่ไข่เดี๋ยวมันจะบาปแม่คนบุญมา follow แม่โบพอคลิปนี้เลยค่ะชอบมากทำไมต้องกลัวบาปด้วยทานในชีวิตประจำวันคนเหล่านั้นยังปฏิบัติศีลห้าไม่ได้ก็ไม่ควรมาพูดในโพสต์คนอื่นเนาะ แต่ละคนคือตลกมากนะบาปหรือเปล่าถามมาได้การที่คุณมากันแนะกันแหนผู้อื่นนั้นก็เป็นบาปอย่างหนึ่งแต่ละคนแต่ละภาคกินอาหารไม่เหมือนกันไม่ผิดที่แต่ละคนอยากจะลองสิ่งใหม่ๆซึ่งในการลองนั้นก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครทำให้ใครเดือดร้อนสักหน่อย มนุษย์ป้าโลกสวยเพิ่งเล่นโซเชียลก็แบบนี้แหละค่ะปล่อยวางบ้างนะป้าหัดกินเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะจะได้สว่างอย่ากินแต่ผักคนที่กินไข่ก็บาปกันไปหมดสินะทั้งไข่ปลาไข่แซลมอนไข่ไก่ไปวุ่นวายกับเขาทำไมเป็นต้น และนี่ก็เพียงแค่ส่วนหนึ่งของคอมเมนต์เท่านั้นและจากประเด็นดังกล่าวงานนี้แม่โบก็ไม่รอช้ารีบเข้ามาคอมเมนต์ชี้แจงดราม่าที่เกิดขึ้นโดยได้มีการแก้ไขแคปชั่นคลิปดังกล่าวไว้ว่าต้องขออภัยท่านที่ไม่สบายใจในการกินอึ่งไข่ของโบนะคะแนะนำให้เลื่อนผ่านได้เลยเอาที่สบายใจในการใช้ชีวิตเนาะพร้อมกับคอมเมนต์ในโพสต์เพิ่มเติมด้วยว่าถ้าเรากินไข่ไก่ไข่เป็ดไข่ปลาคาเวียร์ไข่ปลาแซลมอนไข่ปลาคอสไข่ปลาริวกิวไข่ปลาดุกไข่ปลาแฮริงเราจะบาปไหมคะแล้วถ้ายังจะกินเนื้อสัตว์ทุกประเภทจะบาปหรือเปล่าคะแบบไหนที่เรียกว่าบาปสำหรับโบว่าคนกินคนบาปที่สุดค่ะส่วนในวิธีการกินแบบคนกินคนบาปมากบาปน้อยอยู่ที่วิธีการกินค่ะและนอกจากนี้เธอก็ยังได้โพสต์ข้อความลง IG Story ด้วยว่าถ้าการกินอึ่งไข่ของโบนั้นมันเป็นการรบกวนความรู้สึกท่านใดโปรดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะบาปของคนเราไม่เท่ากันเอาที่สบายใจในการใช้ชีวิตกันเนาะงานนี้ก็เรียกได้ว่าการทานต้มอึ่งเป็นเหตุสังเกตได้นะคะซึ่งแม่โบเนี่ยก็ได้มีการออกมาเคลียร์ชัดทุกประเด็นดราม่าแล้วว่าหากการรับประทานอาหารของเธอนั้นทำให้ใครรู้สึกไม่สบายใจก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยที่ว่าบาปคนเราไม่เท่ากัน